สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องต้นน้ำนำโชค วันนี้ผมจะ แวะเข้ามาให้ ชุด2ตัวล่างเป็นชุดสรุปนะครับ ซึ่งในชุดนี้ผมมีความมั่นใจ ตัดเสร็จแล้วเพราะว่าเผอิญผมไปแกะสูตร5ตัวมา1ตัวเข้ามาแล้ว21งวด อย่างต่อเนื่อง ซึ่งไม่น่าจะผิดพลาดอะไรจากสูตรนะครับ เพราะฉะนั้น สูตรนี้เราก็ ไม่ได้มาคำนวณให้ดูแต่เราจะชี้ให้เห็นนะครับ เราจะใช้ หลักแสน บวกหลักหน่วย3ตัวหน้า ครั้งที่1นะครับหลักแสนก็คือ9หลักหน่วยก็คือ0ครับ9เป็นตัวตั้ง เดินแต้มก็คือ0 9ลดมา1แต้มก็คือ8ตัวแทนของ9ก็คือ4เดินแต้มก็คือ5เลขที่เราคำนวณได้คือ9 8 9 0 4 5ซึ่งผมมาเทียบเคียงกับ หลายๆสูตรแล้วที่ผมมี เพราะฉะนั้น8 9 0 4 5เนี่ยจะต้องติดล่าง1ตัวอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นมาดูจากสูตรที่ผมให้ในครั้งก่อน ไอ้62 63เนี่ย ไม่น่าจะมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมมาจับเนี่ยผมจึงฟันเลย ฟันเด่นล่างที่เลข5นะครับ เพราะถ้าสูตรเมื่อกี้มารัฐบาลงวดนี้ จะออกที่25กับ05เราจะไม่เน้นเลขดับครับ เพราะฉะนั้น ในสูตรเนี้ย ผมฟันเลข5ผมไม่ได้ไปมองไอ้62 63แล้วเพราะว่าในส่วนตัวเนี่ยผมดับ6กับ3ด้วยนะ เพราะฉะนั้น ความชัดเจนจึงตกอยู่ที่กับเลข5มีโอกาส ที่ ตัวเลขจะออกสูงสุด ในสูตรคำนวณของช่องต้นน้ำนำโชคนะครับก็คือเลข25กับ05ฟันเลยครับ รัฐบาลงวดนี้ ผมซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเยอะนะครับในเลข25เนี่ยตัวรองก็คือ05 ซื้อแค่นี้สำหรับงวดนี้ผมซื้อแค่นี้ เพราะผมเป็นนักคำนวณที่คิดเองแล้วก็ ซื้อด้วย ถ้าผมไม่มีความชอบผมก็ จะไม่ซื้อนะครับจะคิดโชว์เฉยๆแต่นี่ผมคิดจนละเอียดถี่ถ้วนแล้ว ผมมีความมั่นใจว่ารัฐบาลน่าจะออกที่25ในงวดนี้นะ แต่ถ้าไม่ออกก็จะออกที่05ขอให้แต่ละท่านใช้ดุลพินิจในการเลือกซื้อตัวเลขได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคำเตือนปิดท้ายก่อนก็คือคำเตือน สูตรเป็นการคำนวณจากสถิติย้อนหลังเพื่อทำให้ตัวเลขเข้านะครับ เพราะไม่มีใครจะสามารถรู้ได้ว่าสลากรัฐบาลจะทำการออกเลขอะไร แต่นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้แต่ละท่านใช้ดุลพินิจ ในการพิจารณาเลือกใช้ตัวเลขด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังและเป็นการหวังดีนะ ผมตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือของผมช่องต้นน้ำ ฟันที่เลข5ฟันที่25กับ05เผื่อท่านหนึ่งท่านใดจะโชคดีนะครับ ก็ไปเสี่ยงซื้อ ลอตเตอรี่กันได้นะครับ ตัวเลขที่ผมให้คือการวางหลักแล้วนะปักหลักเรียบร้อยแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับควรกลับตัวเลขไปบ้างนะ เผื่อเป็นความผิดพลาดของการคำนวณนะครับ ไม่มีใครจะสามารถรู้ได้ว่าสลากรัฐบาลจะทำการออกเลขอะไรนะครับ เอาละครับ ขอให้ท่านทุกท่านจงโชคดีในวันที่2พฤษภาคม 2566 นะครับ66นี่ผมลงผิดนะเขียนเป็น65 66โอเค66ครับสวัสดีครับ